สดีจ้า มีคนมาหรือยัง จ๊ะเอ๋ทุกคน ร้านไหนอ่ะกินร้านไหนวะแต่ที่เดินเขากว้างดีเนาะ โอ้โหของกินเต็มเลย
ซาลาเปา
ซาลาเปาเผือก ไม่ทอด ลูกละ10 บาทเองอ้าวสวัสดีอีคิว ยิ้มสวัสดีจ้า นี่มางานวัดนะทุกคน งานวัดตะพังนี่ เอานี่ทุกคนกินซาลาเปาไหม
ซื้อขากลับ
เอามาเอาโอเคไปซื้อเดี๋ยวซื้อขากลับตลาดนี่มาวัดงานวัดตะพังเบล่าสวัสดีจ้าอีคิวงานวัดใช่แล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ มาเที่ยวงานวัดกันทุกคนอีคิว ยิ้มเบล่าสวัสดีจ้า งาน วัดนี้ใหญ่มากเลยดูดิ บาร์บีคิวกินไหมคิวกินบาร์บีคิวไหม อีคิวกินปะครับ นี่ โอ้ ดูของกินนี่ พี่มาทีไรพี่ก็มีแต่ของกิน กินกินอีคิวมากินเดี๋ยวซื้อส่งไปให้นะ เนี่ยสงสัยวันนี้ซื้อของกลับบ้านเต็มมือแน่เลย อันมางานวัดตะพัง
มีเกาลัด
ที่ปทุมมีเกาลักด้วยเดี๋ยวต้องซื้อเกาลักกินเกาลักไหมอันตลาดนี้เหมือนพี่แป้งเคยไปเลยพี่แป้งคือใครหรอ พี่แป้งคือใครหรอ อันงานวัดนะงานวัดที่วัดตะพัง
เกาลัดมีสองร้านมีตรงนี้
มีเกาลักด้วยเดี๋ยวพี่ต้องซื้อเกาลัก นี่น่ากินไหม นี่ มีพิซซ่าด้วยกินพิซซ่าไหมทุกคนเด็กๆ เดี๋ยวซื้อกระเพาะปลาไปกินไหม แป้งซีบิงอ๋อไม่รู้จัก <laughs> อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยลูกใหญ่เลยโล150มาสวัสดีจ้าหนูมาแต่หนูไม่เห็นอา ไปไหนอ่ะอันไปงานไหนไปมางานวัดเหมือนกันเหรอ มาสวัสดีครับมา ชมาสวัสดีมาช วันนี้พี่ไม่ได้เอาโพยมานะอาจจะจำชื่อคนได้ไม่หมดจำชื่อเด็กได้ไม่หมดนะ นี่ ทางนี้ก็มีของขายนะมาดูซิ ไปดูกัน
มีนกหมุนด้วย
มีนกหมุนด้วย กินแล้วออกกำลังกายด้วยเพราะอ้วนใช่ครับ อีคิวกินแล้วออกกำลังกายด้วยเพราะอ้วน ขาตั้งแพดมีเปล่า
ไม่มีหรอก
รู้ได้ไงยังไม่ถามเขาเลย
มีแต่ร้านเล็กๆต้องไปร้าน
กินแล้วออกกำลังกายด้วยเพราะอ้วนน้องมาร์ชบอกเอ้ยน้องอีคิวบอก ต้องไปร้านใหญ่ๆแล้วเอาไปเดินไปหาอะไรกิน
เดิน
ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านี่ทุกคนไปหาอะไรกินก่อน อยู่ไหนได้ไปหา อยู่วัดตะพังอันมาเร็ว วัดตะพังวัดตะพัง อันอยู่แถวนี้เหรอ อันอยู่แถววัดตะพังเหรอลูก หิวเหมือนกัน หิวก็มากินนะ อีคิวมากินกันมาอีคิวมานี่ อ้าว เหรออันอยู่ไหนล่ะเดินมาหาเร็ว มาหาเร็วอยู่ตรงงานนี่ไงคนเยอะๆนี่ไงอัน นี่มาเดี๋ยวไปกินข้าวกันน้องอัน อันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปกินร้านไหนนะแม่บุญส่งที่บอกว่าดังๆอ่ะเราไปกินร้านนั้นกันไหมอันมาเร็วมาเร็วมา ไลฟ์กัน ไลฟ์คู่กับอันกัน จังหวัดอะไรอ่ะอยู่ปทุมธานีจ้า วันนี้มาไกลจ้ะทุกคนเด็กๆเด็กๆมีใครอยู่บ้าง13คนมีตั้งเยอะเนี่ยอยากรู้ว่ามีใครบ้าง โมจิครีมชีส นี่ไงร้านอาหารเยอะแยะเลย
หมดแล้วหลวงพ่อบอกหมดแล้ว
หลวงพ่ออะไรบ้อกว่าอะไร
<laughs> โอ ใช่ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต
ไหนร้านไหนหรอ
เต็มองค์
เจโอรสเด็ดทุกคนเรามากินข้าวกัน
เก็บไว้ให้ดีเลยครับ
พี่ลืมหรือเปล่าผมอยู่เทพประสิทธิ์ <laughs> หนูมาเดินเล่นเหรออันอยู่แถวนี้เหรอมาเร็วมา
หลวงพ่อบอกหมดยังไหนๆแล้วก็จะแจกแล้วเอา สักหน่อยไหม ไม่เอาแล้วหลวงพ่อบอกไม่เอาแล้ว
ไหนเนาะ
อีคิวอยู่เทพประสิทธิ์พัทยา
โอ้ยนี่ฮะความ
ไปเดินเข้าไปดูเลย
ได้ที่หลวงพ่อยัง
ลองเดินไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน
มาทันอ้าวหลวงพ่อบอกเอ้า
หนูก็ไปเหมือนกันยิ้มก็มาเหรอยิ้มมาเจอกันเร็ว
แต่หลวงพ่อบอกว่า
ยิ้มมาเจอกันเร็ว
นี่
ยิ้ม
ใครจะใจเกินร้อยเหมือนหลวงพ่อไม่มีอีกแล้ว
น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
1,000เสียเงินได้เลยโอ้
น่ากินทั้งนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวรอบพิเศษ
พิธีสวัสดีครับพิธี
500ของพี่ก่อน
พิธีวันนี้มาเดินงานวัดกัน พิธีเจอกันทุกวันเลยพิธีตอนนี้คนเดินมากเลยค่ะใช่
500 พี่
อันอยู่ตรงไหนล่ะอันมาเร็ว
อ๋อมาจากมา
เอาไว้ไปงานวัดที่โคราชบ้างนะพิธี
หลวงพ่อบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วใครจะใจเต็มเกินร้อยแล้วตอนนี้หลวงพ่อบอก
ไปงานวัดที่โคราชบ้างไปงานย่าโม งานย่าโม
เห็นแล้วต้องฝาก
พิธีไปงานย่าโม
พ่อแม่พี่น้องเดินทางมา
พิธีสวัสดีครับพิธี จ้าเอ๋ อ๋อ
แล้วก็วันนี้
วันนี้ออกมางานวัด
ของงานแล้ว
มาเดินเที่ยวเล่น
ใจครับจะส่ง
เพื่อนชวนมาก็เลยมา
เหลือไม่กี่นาที
หาอะไรกินถ้าผมได้กอดพี่ผมจะไม่ล้างมือขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับของพระเดช
อีคิว
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะทุกคนเพราะเราหิวแล้ว
นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคล
กินอะไรดีเหรอเขาบอกว่ามีร้านอะไรเจ๊ส่งอะไรเจ๊ส่งอะไรไม่รู้อะดังๆอะ
ไปทำใช่ไหม
เขาบอกว่ามีงาน
ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้เหรอ ไม่เห็นเลย
อ้าวมาร์ทไปไหนมาเมื่อกี้เข้ามาแล้วทีหนึ่งแล้วหายไปไหนมา พิธียิ้มใหญ่เลยพิธี
500 บาทรับลอตเตอรี่
เจ๊ไฝกินไม่ไหวจะแพงทุกคนเจ๊ไฝแพงกินไม่ ไหว เจ๊ไฝแกไข่ของแพง พิธีไปโคราชพิธีพาไปกินอะไรอร่อยๆด้วยนะพิธีนะ เคปะเคปะพิธีโอเคปะ น้องมาร์ทพาไปเทพประสิทธิ์แล้วน้องมาร์ทไม่ใช่อีคิวไปเทพประสิทธิ์แล้วอีคิวพาไปกินอะไรอร่อยๆด้วยนะเคปะ เคไหม เคไหม ไปหาอะไรกินอร่อยๆกัน
โอ้ยนี่ถือว่ายังมีโชค
ตอนนี้ กำลังพาเราเดินวนไปวนมาเครเน็ตพี่เป็นอะไรเปล่าเล็กๆเน็ตพี่เป็นอะไรเปล่า
เทียบราคาดู 500 บาทกับสิ่งที่ท่านได้
มันเป็น 5G นะปกติดีนะ
ลูกปิดทองให้ตาปิดๆเลยหลวงพ่อแจก
ผมบอกคำเดียวว่านะครับ คณะกรรมการเราน้ำตาตกใน หลวงพ่อหยิบขนาดนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่หยิบไปแล้วพี่ไปเปรียบเทียบราคาดูได้เลยนะวัตถุมงคลนะที่หลวงพ่อมอบให้
งานอยู่ที่ไหนงานวัดตะพังจ้าที่ปทุมธานีจ้า
อ่ะตอนนี้
วัดตะพังที่ปทุมธาน
500 พี่จ๋าเร็วี รับจากหลวงพ่อเลยร่วมทำบุญนะซ่อมเมนนะวัดตะพังนะใครร่วมทำบุญ 500เข้ามาเลยจ้ะ
พิธี ยกพิธีกดไลค์ให้ขอบคุณครับพิธี
500บาทนะครับพี่เจิมได้เข้ามาเจิมเลยพาลูกเข้ามาเจิม
เที่ยวงานวัด
แล้ววันนี้นะ
มาจากไหนเนี่ยพี่
ในชีวิตมาเที่ยวงานวัดประมาณ5 ครั้งได้
วันนี้ตายอรไทยนี่มาฟังเสียงเพลงเพราะๆนะ
นี่เป็นครั้งที่4ที่
ลอตเตอรี่
ชลบุรี
5ได้มั้งที่มางานวัด
ชลบุรีคนชลบุรีเขาก็มา
นี่
คนชลบุรีเขาก็มาเอาว่าแม่มาเร็วร่วมทำบุญ500นะสร้างเมรุนะร่วมทำบุญ500รับจากหลวงพ่อเลยนะครับ
ว้าย นี่
จะบอกว่า
วัตถุมงคลมากมายมูลค่ามากมายเลยทีเดียวเยอะแยะมากมาย
ถามว่ามีดนตรีไหม มีคอนเสิร์ตไหม
นะครับรับรองว่า
มีนะ
หลัก
มาทางด้านนี้พี่
จ๊ะคืนนี้
กิโลเมตร
สาว 500 มานี่เลยจ้ะคุณแม่
ตายอรไทยบอกแก
มีวัวด้วย
ตายอรไทยจากคืนนี้บาทถึง100 บาทนะจ๊ะ
ลังสิตคนลังสิตอีก 500ร่วมทำบุญ 500 ไหม
ต่ายอรไทยนะจ๊ะ 100 บาท
มาจากไหนครับ บึงกาฬอีกโอ้ยมาไกลด้วยบึงกาฬอีก500เอามาด้านนี้เลย
โอ้โหอย่างนี้หลวงพ่อแจกเลย
มาด้านนี้เลยเดี๋ยวเต็มลงนี่ก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเลย
เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา เบสสวัสดีจ้าเบส กินหรูเงินหมดผิด กินถูกเป็นโรคขาดอาหารผิดกินมาม่าถูกต้องเอ้ากิฟซี่สวัสดีกิฟซี่ มาเที่ยวงานวัดกันกิฟซี่นี่ ตอนนี้มาถึงวัดแล้วล่ะ
นี่เลยจ้า
แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่ชายมานี่เลยจ้ะพี่ชายมาจากไหน
ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นนี่
เอากรุงเท
หิวข้าว
พอีก500นี่จากบึงกาฬ
หลวงพ่อทำอะไรอ่ะ
500เอารับลอตเตอรี่ไปแล้วเอาใส่ตู้เลยใส่ตู้เลยครับพี่ชายโอ้ยสาธุนี่มาจากกรุงเทพ
นี่ อย่างกับเล่นเกมเนี่ย
มาจากกรุงเทพ ล็อกเก็ตเต็มองค์นี่ก็500พี่ทำบุญ500ไหมโอ้ยแล้วถึงเรื่องนี้จะพี่สาวมาหาผมก่อนพี่สาว
โอ้
ตายแล้ว
มาจากไหนเนี่ย
หลวงพ่อไม่หมดได้ไงหลวงพ่อแจกขนาดนี้
ชลบุรีโอ้โหชลบุรีมากันเยอะวันนี้ชลบุรีทำบุญดีดี
หลวงพ่อแจกอะไรหรอ หลวงพ่อแจกอะไร
สแกนได้เลยแต่ทางด้านนี้ สแกนเสร็จแล้วไปเข้าแถวรับเลยวัตถุมงคลอ่ะบันไดมา 500 รับไปเลยจ้ะ
ทำบุญบ้างเด้ อ ไลฟ์จะจบหรือยังเบสเพิ่งเปิดใจเอง
ลอตเตอรี่นะ
เบสเพิ่งเปิดไลฟ์เอง
นี่มาจากกรุงเทพ
คุณพี่ใส่ตู้ได้เลยครับ
มหานครนะด้านนี้เลยจ้ะพี่ชายมาจากไหนเนี่ย
ทำบุญบ้างนะ
มีแบงค์10ด้วย
ทำอยู่แต่ไม่ทำกับวัดจะทำกับหมากับแมวกับโรงพยาบาล
อ๋อ หมู่บ้านชวนชม เขาบอกหมู่บ้านชวนชมเป็นคนดีมีน้ำใจ
อ้าว
นี่ร่วมทำบุญอีก500 คุณพี่ร่วมทำบุญอีก500 เดี๋ยวต่อคิวเข้าไปเลย
ฉะนั้นก็ขอเชิญครับ ท่านมีความประสงค์จะลอยกระ
ทำบุญบ้างเด้ อ
สะเดาะเคราะห์ก็ขอเชิญ
วันนี้ไม่มีอะไร
ตอนนี้
เขาบอก
นะครับ
หลวงพ่อนะยังมีเมตตายังอยู่นะตอนนี้
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
โอ
รับอี
้
ดูหลวงพ่อดีกว่า
ก 500
นี่ดูหลวงพ่อมันกว่าทุกคน
พี่ต่อแถวนี่เลยต่อ
อยากมาด้วยเบส
นี่ต่อที่ผู้ชายต่อที่ผู้ชาย
พี่ชายนี่เลย
เหมือนว่าหนูจะเจอพี่แล้วนะคะพี่ใส่หมวกสีดำๆเสื้อเออใช่
ต่อนี่เลยนะเข้าไปเลยจ้ะนี่สแกนแล้วจ่ายแล้วอันนี้
ใช่ค่ะมาหาเลยนะคะเข้ามาทักได้เลยนะคะ
นะครับตอนนี้เรามาร่วมกันที่ชลบุรีหมู่บ้านชวนชมอันนี้รังสิตนะครับเอาเชิญนะพี่จ๋าร่วมทำบุญ
เบส ที่มาวัดตะพัง อันนี้พวงเงิน
500นะครับคืนนี้อย่าลืมไปเชียร์ต่ายอร็ไทยนะ
ยิ้มยิ้มมาหาเลยเร วอยู่ตรงไหน
หลวงพ่อเหรียญ
วัน นี้ตาย
หลวงพ่อบอกก็ 500
เขาบอกว่าอย่าลืมมาเชียร์ต่ายอรไทยมีต่ายอรไทย
วันนี้มีต่ายอรไทยด้านหน้านี่เวทีเอกพงศ์มนงกรจากนครปฐม
แม่ต่ายอรไทยจะมานะจ๊ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะมี
What temple is that กิฟซี่วัดตะพังจ้ะ
การจุดอะไร อะไรเข้าสู่นะเป็นการเล่นของพี่น้องชาว
วัดตะพังที่ปทุมธานีนะ
เดี๋ยวก็ชมการแข่งอะไร
พี่ไม่ได้ใส่หมวกสีดำนะยิ้ม
นี่ด้านหน้าเลยด้านหน้าพระโบสถนี่
พี่ใส่หมวกสีกรมท่า
นะเดี๋ยวจะมีการจุดอะไรเข้าสุกด้วยโอ้โหกำมือขอ
ถ้าไปทักผิดคนนะยิ้มนะ ไปทักผิดคนนะพี่ใส่หมวกสีกรมนะ
ใส่ถุงไหม มีถุงพี่ขอบังคับพี่
นี่ยิ้ม
บังคับพี่
จ้าเอ๋
ไม่มีถุงมา
สา เหมือนกับวัดแบบว่ามีแกงโฮอยู่อ่ะ แม่สารพัดเสียงสู้กันอยู่
ได้เลย
ให้อาหารโค
พระบาทชีวิตก็
500 ร่วมทำบุญนะ
กระบือ
100 บาท
เป็นเจ้าภาพซ่อม
พ่อพระหนึ่งองค์นะครับถ่าย
นะซ่อมแซม
ผมอยากเจอพี่อ่ะ
ชีวิตกระบือ
ถุงแน่นอนถุงไม่มี
ถ้าซื้อเสร็จแล้วก็
หมีเพียวเจียวไก่สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ซื้อถูกลอตเตอรี่ต่ายอรไทย นะครับ ต่ายอรไทยคืนนี้บัตร100 บาท
ลูกนิมิตใหม่ครับ
บัตร100 บาทต่ายอรไทย
ไม่รู้มีหรือเปล่าอะครับ
ลอตเตอรี่ นะหนึ่งซองมีเป็น
ไม่มีลูกนิมิตหรือเปล่า
เก่าด้วย และยังได้รับวัตถุมงคล
ข้างหน้ามีลูกนิมิตทุกลูกหนึ่งอยู่นี่
จากมือหลวงพ่อเองทั้งหมดมูลค่ามากมายนะแค่ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ500 บาท
อีคิวอยากเจอพี่เหรออีคิว
ต้องเป็นเสาตกนะใครร่วมทำบุญตอนนี้รับจากหลวงพ่อนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะลงจากธรรมาสน์แล้ว
น่ารักจังเลย
พี่จ๋าก่อนหลวงพ่อจะลงจากธรรมาสน์ขอสักหนึ่งคนได้ไหม
เอาไปให้แมวเล่นดีไหมเนี่ยทุกคน
500 บาทขอสักหนึ่งคนสุดท้าย
ขวัญกมลสวัสดีจ้า
นะ อยู่ด้านไหนโชคดี
ไปหาอะไรกินกันเธอทุกคน
มาเป็นเศรษฐีใหม่
จะกินร้านไหนเอาเลือกเร็วๆ
ขอหนึ่งคน
My School Official Colors are navy blue and pink
ใครร่วมทำบุญ 500เชิญครับร่วมทำบุญ 500นะ
ไป ไปแล้วนะคะแม่ด่าเลยอ้าว
ซ่อมแซมบูรณะเมเสาตกวัดตะพังนะพี่จ๋า
ทำไมอ่ะ แม่ด่าเลย
ร่วมทำบุญ500รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อเลย
น่ารักจังเลยสวัสดีลูก
เรียบร้อยแล้วนี่มาจากรังสิตนะพี่ชายจากรังสิต
บัวตอง บัวตองนี่งานนี้มีนี่นะบัวตอง
ร่วมทำบุญกันเอามาด้วยกันนะเอาพี่ใครต้องทำบุญ 500 เอาฉันด้านนี้แหละพี่สาวเดี๋ยวรับจากหลวงพ่อเลย
ถ้าจะมานะนี่บัวตองบัวตองมีนี่ บัวตอง
เดี๋ยวรับจากหลวงพ่อเลยมาจากไหนครับ
เต้ย เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อ๋อปทุมธานี
เอาเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เอาใส่ตู้ได้เลยครับคุณพี่
เอาให้แมวเล่นสรุปฟ้าใสเล่นใช่จริงๆ
เอาใส่ตู้ เดี๋ยวพาไปหาหลวงพ่อด้วยพาลูกให้หลวงพ่อเติมให้
ซื้อแมวอันเมื่อกี้
พา500ใส่ที่เลยจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะซ่อมแซมเมรุสถาน
เอาอย่างละสองใช่ไหมจ๊ะ เนี่ยถ้าอันเมื่อกี้ถ้าเอาไปฟ้าใสมาเล่นจริงๆแหละ
นะครับ ตอนนี้ เจิมนะเดี๋ยวทั้งนี้เจ้าภาพ500นะร่วมทำบุญมาแล้ว 500นะครับ
ฟ้าใสเล่นจริงๆแหละถ้าอันเมื่อกี้ถ้าเอามา
เอาเชิญนะพี่จ๋าใครจะร่วมทำบุญ500นะครับรับลอตเตอรี่แล้วก็มีหนังสือรุ่นเก่าแล้วก็มี
ถ้าซื้อไปนะเมื่อกี้นะฟ้าใสเล่นจริงๆ
นะครับวัตถุมงคลมากมาย
ฟ้าใสต้องวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาก่อนเลยอาต้น
รับจากพวกคุณพ่อ เองเลยล็อกเก็ตเต็มองค์
อะไรอ่ะ
นะครับแล้วก็ยังมี
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เหรียญ เลือดธรรมสัตว์นะรุ่นเป็นเม็ดแตงอีกหนึ่งองค์อันนี้รับเลยจ้ะโอ้สมเด็จพระระฆังอีกใครร่วมทำบุญ500มาเลยนะครับ
เอาให้แม่เล่นเอาให้แม่เล่นสรุปฟ้าใสเล่นเอง
ขออีกสักคนนึงนะคนสุดท้ายก่อนหลวงพ่อจะลงแล้วหลวงพ่อจะไปทำภารกิจอย่างอื่นแล้ว
นี่
ตอนนั้นนี้อีก500 บาทนะใครจะเมตตาเป็นเจ้าภาพคนสุดท้ายแล้วพี่จ๋า
มีร้านไหนร้านนี้หรอ
ทำบุญแล้วจะแจกได้
เราร้านไหนเลือกเลย
เชิญโอ้นี่พี่สาวอาเชิญจ้ะ
เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาเรากินแล้วเราต้องกินโชว์ กินโชว์
ร่วมทำบุญ500นะครับรับจากหลวงพ่อเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
หมดวัตถุมงคล
ใครกินก๋วยเตี๋ยวเรือมันหนูเคยเอาไปให้แมวหนูแมวหนูกัดพังเลย ทิพย์สวัสดีครับสวัสดีครับที่ไม่ได้จดชื่อไว้นะมีก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
เอาน้องชายสนใจไหม
นี่ โอเค
มาจะมาเจิมหน้าผาก
เรือไม่น้ำตก
หรือจะร่วมทำบุญ500 รับวัตถุมงคลมากมาย
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เจิมหน้าผากได้เข้ามาลูก
อย่าพลีพี่ไร
ใส่ตู้เลย 20 บาท
ทุกคน มางานวัดจ้า
ใส่ตู้ทำบุญ ทำบุญกับหลวงพ่อ
ชื่ออะไรอะทิพย์พี่ไม่เอาโพยมาพี
ด้านนี้ คุณพี่หลวง่พ่อจ๋าเมตตาทางด้านนี้อีก500
จำไม่ได้ ไม่ได้เอาโพยมา
ให้ลูกสาวรับเลยนะ500 บาทอนุโมทนาบุญสาธุนะครับ
พี่นั่งตรงนี้ไม่ได้
จะร่วมทำบุญกันได้นะคุณพี่จ๋า
มันเก้าอี้มันจะ
ครับ
นี่ดีกว่า
ขอบคุณใจดีนะร่วมบุญร่วมกุศลกันกับวัดตะพังของเราก็ขอน้อมนำสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานได้หยาดน้ำหนักเย็นลอตเตอรี่ถึงออกแล้ว
ทุกคน เราจะกินกันแล้วนะ มางานวัดนะคลิปชื่ออะไรวะพี่ลืม เอา เกาเหลา
หลวงพ่อจะลงขอจะผักสักคนนึงอะ 500 บาทนี่ 500 บาทคนสุดท้ายมาแล้ว
หมูครับ ไม่ตก 2
500 บาทร่วมทำบุญนะ
ดาวพฤหัสขายไหม
ลอตเตอรี่นะบูรณะนะครับบูรณะพี่จ๋าเอาเจิมหน้าผากเข้ามาเลยเจิมหน้าผากเข้ามาได้จะร่วมทำบุญเจิมหน้าผาก
มีแต่ดาวพุธอะ เน่น้องเนโอเค มีแต่ดาวพุธอะ
นะมารับวัตถุมงคลเลยกัน
เบสกินดาวพุธป่ะ
นะครับ
หรือเบสกินดาวอังคาร
พ่อเจ้าแต่ตอนนี้อยากได้เจ้าภาพนะ500
นี่
บาทคนสุดท้ายนะรับลอตเตอรี่ด้วยนะลอตเตอรี่ 2ใบใครเอ่ยอุ้ย
น้องเน น้องเนเคยไปเที่ยวงานวัดเปล่า
น้องสาวบอกหนูเองหนูเองมาจากไหนเนี่ยมาหาพี่ตรงนี้มาจากไหน
นี่
อ๋อขายของอยู่ที่นี่ด้วยขายอะไรเนี่ย
กินดาวพุธไหม หาข้าวครับอิ่ม
หอยเชลล์กุ้งชีสหอยเชลล์กุ้งชีสนี่ร่วมทำบุญ
เน่เน่เน่หนูเคยไม่แมวหนูเล่น
500นะมาขายหอยเชลล์กุ้งชีสอาจจะบุญกับหลวงพ่อ
จะซื้อของเล่นแมวของเล่นแมวปรากฏว่าแมวเล่นแมวไม่เล่นพังฟ้าใสเล่นพัง
ใส่ตู้นะพุทธังตังใส่ตู้ธรรมังพุทธังใส่ตู้สังฆังตังใส่ตู้ขอเจ้าภาพอีกคนหนึ่งจ้ะ
จังหวัดอะไร ตอนนี้เหรออยู่ปทุม งานวัดตะพังจังหวัดปทุม
ร่วมทำบุญนะ เมนนะครับเมนเผาศพนะร่วมทำบุญนะเพราะเราต้องปรับปรุงเมนเผาศพใหม่ตอนนี้รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อเลยท่านใดทำบุญ
วันนี้ได้เจอพี่อีกแล้วสวัสดีน้องขวัญกมล เมื่อวานได้ช่องพี่แล้วหนูได้ดูวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
500 นะครับรับลอตเตอรี่1ใบพร้อมด้วยแบงค์10รุ่นเก่าอีก1ใบนะครับท่านใดร่วมทำบุญนะแบงค์10 รุ่นเก่านี่เหลือใบสุดท้าย
เบส เอาตุ๊กตาลิงเบสมาใหม่เอามาไม่ได้ลูกเพราะว่ามันร้อน
เหลือใบสุดท้าย นะครับใครจะร่วมทำบุญเชิญเลยเหลือใบสุดท้ายนะครับเหลือใบสุดท้ายใส่ตู้เลยจ้ะใส่กันได้เลยครับใส่ได้เลยทีเดียวนะนะครับ
เอาพี่เอามาห้อยคอเดินในงานร้อนแย่เลย ตอนแรกว่าจะเอาหมวกอีกอันหนึ่งมาแซมสวัสดีจ้าแซ ม แซ
ขออีกสักคนหนึ่งหลวงพ่อจะลงจากธรรมะนะร่วมทำบุญ
ม แซมสวัสดีจ้าเบสสวัสดีจ้า
500นะครับรับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อมีไหมจ๊ะพี่จ๋าเดินผ่านไปมาร่วมทำบุญนะคนสุดท้าย
เนสวัสดีจ้า ยิ้มไปแล้วเหรอ ขวัญกมลน้องเนกิฟซี่สวัสดีจ้า
ท้ายสุดแล้วหลวงพ่อจะลงจากธรรมะแล้วครับ 500 บาทร่วมทำบุญ500 นะเป็นเจ้าภาพซ่อมเมรุเผาศพคุณแม่จ๋า
กำลังจะกินข้าวอีกคิวกินข้าวเอาไม่กินข้าว